โอเคก็ในนี้เขียนบอกนะครับมี oil แล้วก็รองเบอร์รองหวีนะครับมาสี่ตัวนะครับหัวชาร์จสายชาร์จ oil แล้วก็แปรงปัดแล้วก็พระเอกก็คือตัวนี้เลยเป็นตัวคล้ายๆ Magic Clip เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ก็จะมีคู่มือมาให้ดูก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีพลาสติกหุ้มไว้แล้วก็จะเป็นตัวพระเอกคล้ายๆกันเลยนะครับเอ้ยเหมือนกันเลยนะครับผมนึกว่า Magic Clip ฟันตัวนี้เป็นฟันธรรมดานะครับ ต้องหยอด oil หยอดอะไรอีกนะครับเขาบอกว่าให้หยอด oil นะครับส่วนที่แถมมาให้นะครับก็จะเป็นหัวชาร์จแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆของ kemei เลยนะครับคล้ายกันมากนะครับอันนี้ก็จะมี oil นะครับถังใหญ่น่ารักมากนะครับ ก็จะมีรองเบอร์นะครับรองหวีนะครับเดี๋ยวลองแกะดูว่ามีเบอร์อะไรบ้างนะครับมีเบอร์หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ เบอร์หนึ่งอันนี้ก็เบอร์สาม นะครับ แล้วก็เบอร์สองจากนั้นก็เบอร์สี่นะครับมีแถมมาสี่เบอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกกันนะครับว่าจะเป็นยังไงลองเปิดเครื่องดูนะครับ เออแรงนะครับ เออใช้ได้ใช้ได้น้ำหนักดีนะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคเดี๋ยวผมจะลองหยอด oil ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผมจะลองหยอด oil นะครับ หยอดด้านข้างด้านข้าง โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เฮ้ยความแรงน่าจะใกล้เคียงกับ Magic Clip นะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะนี่นะครับ Magic Clip ของแท้นะครับ นี่ครับคือความแรง เดี๋ยวมาฟังตัว ckl นะครับ เออคล้ายตัวนี้น่าจะแรงกว่านะคิดว่าน่าจะแรงกว่านิดนึง เออ แรงนะครับ ใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองใส่ฟันรองดูนะครับ ใส่ยากนิดนึงนะ แน่นนะครับไม่หลุด แต่ฟันรองพวกนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นแบบพรีเมียมเหมือนของเมจิกตัวแท้นะครับ เออ ใช้ได้นะครับ แน่นไม่หลุดนะครับ เออตัวนี้ตัวนี้หลวมอยู่นิดนึงนะครับเบอร์สอง นะครับ บางทีเกาะผมอาจจะหลุดเหมือนเหมือนในคลิปที่เห็น บ่อยๆนะครับที่ใส่ฟันรองแล้วหลุดแล้วจาก จากจะตัดทรงนักเรียนกลายเป็นทรงโกนหัวนะครับ เออใช้ได้ใช้ได้ แรงใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ แรงไหม เออใช้ได้นะครับ